เอ็มห้องเอ็มไปลูกเอ็ม เอ็มห้องเอ็มดู เอาจิ้มจิ้ม จิ้มมึงดู จุจุ
จื้อไว้จื้อจื้อนั่งไว้ อ่ะก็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  จื้อจื้อดูแพงดู
<laughs> แพงดูแพงน้องดู
แพงนั่งดู
แพงแพงอ่ะอ่ะ
อ่ะเด้อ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  แพงแพงแพงมันแพงมันมึงมันสิตีมันสิตีด่ะ ไปเห็นยัง สั่งเด้สั่งเด้สั่งโอ้ยงนะ แมงวันนะ
อืม
แน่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  อ่ะแพงแพงแพงจื้อจื้อดู จื้อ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 วะ จื้อนั่งไปเอามัวผ่านลงนี่เลยได้
มัน
แพงเด็
เอ ม
้
ห้องเอ็มดูลูกเอ็ม
มาเบิ้งกันเด้อ
เอาจุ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 น้องดู
มาเบิ้งกันเด้อ มาเบิ้ง
จุจุ จิ้มจิ้ม จิ้มมึงก่อน
อืมแพงยังบ่
เอาดิซี่จิ้มจิ้มแล้วก็อยากยุ้มแล้วมันคอยจิ้มจิ้มนะ อ่ะจิ้มจิ้มมึงดูจิ้มน้องเนาะ
แน่
นี่พี่พี่แม่จะพี่ ไอ้กี้
เอาเด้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 
เอ็ม พี่แม่อยู่พี่ ดิ เอ็ม พี
เด้อ่
มันบริเวณแม่มา
แพงอ่ะก็ก็ก็ถูกตามเลยอ่ะแพงแพงนั่งดู อ่ะแพง
แพงจุ๊ๆน้องดูลูก
จุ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 มันดู จุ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  จุ จุจุ จุ อ่ะหาวันไหน บ้าบ้า
หอมดูหอมน้องดูลูก
อ่ะเด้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  อ่ะเกยอ่ะเกย
เอานี่สิเดี๋ยวจิ้มจิ้มก่อน
อ่ะหอมแหละหอมแหละ อ่ะเด้เด้อ่ะเด้อเอาก้อย
จิ้มจิ้มโอ้ย
เช็ด เช็ด
มันหนาหยุ่งแล้วลูก เอ็มหนาหยุ่งแล้วเอ็ม
อ่ะหอม
เฮ็ดอีสานนะลูก ลูกอยากเห็นยังกับน้อง หืมลูกอยากเห็นยังกับน้อง
เฮ้ยอ่ะเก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  นี่น้องมันมือตาแหละ
อ้าว
เอ็ม
เอ็ม เอ็มเดี๋ยวลูกเอ็ม นี่คือ เอ็มมองเอ็มดู มองเอ็มเอ็มไว้
แพง อ่ะก็ก็ก็ถูกตามเลยอ่ะแพงแพงน้องดูอ่ะแพง
แพงจุ๊ๆน้องดูลูก
จุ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 มันดู จุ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  จุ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  อ่ะหาวันไหน บ้าบ้า
หอมดูหอมน้องดูลูก
อ่ะเด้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  อ่ะเกยอ่ะเกย
เอานิ้วชี้นะจิ้มจิ้มก่อน
อ่ะหอมแหละหอมแหละ อ่ะเด้เด้อันเด้อเอาก้อย
จิ้มจิ้มโอ้ย
เช็ด เช็ด
มันหนาหยุ่งละลูก เอ็มหนาหยุ่งละเอ็ม
อ่ะหอมหอม อ่ะเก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  นี่น้องมันมือตาแหละ
อ้าว
เอ็ม
เอ็ม เอ็มดูลูกเอ็ม นี่คือ เอ็มมองเอ็มดู มองเอ็มเอ็มไหม
แพงอ่ะก็ก็ก็ถูกตามเลยอ่ะแพงแพงน้องดู อ่ะแพง
แพงจุ๊ๆน้องดูลูก
จุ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 มันดู จุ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  จุ จุจุจุ อ่ะหาวันไหน บ้าบ้า
หอมดูหอมน้องดูลูก
อ่ะเด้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  อ่ะเกยอ่ะเกย
เอานิ้วชี้นะจิ้มจิ้มก่อน
อ่ะหอมแหละหอมแหละ อ่ะเด้เด้ อันเด้อเอาก้อย
จิ้มจิ้มโอ้ย
เช็ด เช็ด
มันหนาหยุ่งละลูก เอ็มหนาหยุ่งละเอ็ม
อ่ะหอมหอม แพงเด็
เอ ม ห้องเอ็มดูลูกเอ็ม
มาเบิ่งกันเด้อ
เอาจุ๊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 น้องดู
มาเบิ่งกันนะ มาเบิ่งกันนะ
จุ๊จุ๊ จิ้มจิ้ม จิ้มมึงก่อน
อืม
เอานิ้วชี้จิ้มจิ้มแล้วก็อยากยุ้มแล้วมันคอยจิ้มจิ้มนะ
แพงบ่
อ่ะจิ้มจิ้มมึงดูจิ้มน้องเนาะ
แน่
นี่พี่พี่แม่จะพี่ ไอ้กี้
เอาเด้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 
เอ็ม พี่แม่อยู่พี่ ดิ เอ็ม พี
เด้อ่
มันบริเวณแม่มา เอ็มห้องเอ็มไปลูกเอ็ม เอ็มห้องเอ็มดู เอาจิ้มจิ้ม จิ้มมึงดู จุจุ
จื้อไว้จื้อจื้อนั่งไว้ อ่ะก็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  จื้อจื้อดูแพงดู
แพงดูแพงน้องดู
แพงนั่งดู
แพงแพงอ่ะ
อ่ะเด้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  แพงแพงแพงมันแพงมันเบิ่งมันสิตีมันสิตีด่ะ เห็นยัง สั่งเด้สั่งเด้สั่งโอ้ยุงนะ แมงวันนะ
อืม
แน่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  อ่ะแพงแพงแพงจื้อจื้อดู จื้อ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 วะ จื้อน้องไปเอามัวผ่านลงนี่เลยได้
มัน เฮ็ดอีสานนะลูก ลูกอยากเห็นยังกับน้อง หืมลูกอยากเห็นยังกับน้อง คนละสีกับน้อง <laughs> จับมือเมียเอาแพงกันกอดกันกอดกัน
แทงกันหอมหอมหอม
กอดกันกอดกัน
หอมหอมเด้อ อ่ะมัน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 บ่ไว้ใจ
เอ็มเอ้ย ไอเอ็มเอ้ย ไอเอ็มขี้ไล่เอ้ย เอ็มเอ้ยเอาน้ำแม่ดูเอาน้ำแม่ดู โอ้ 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 ไพ่ดื้อ ไพ่ดื้อ ไพ่ห้องเก่งนี่ บ่ได้ใจแล้วห้องนี่ ฮะ บ่ เอาก้อย เอาก้อย โอ้ย โอ้ย ห้องดังแท้ ฮะ ห้องดังอะเด้อแม่ตีโปโปเด้อ แม่ตีโปโปเด้อ แม่ตีมันเบิ่งแม่ตีมันเบิ่งแม่ตีมันเบิ่งแม่ตีก้นมันเบิ่งแม่ตีก้นมันเบิ่งอย่างนมแหละ เทงเทงโอ้โห โอ้จูคือเห็ดตังแงะในโลกจะเชียงจะแสะนั่นนี่ฮะ บ่ เอ็มแม่คือเห็นอย่างจะแสะนั่นนะลูก ไปทางนี้ถึกนี่ทางนี้ทางนี้ขาหน่อยๆตีนหน่อยๆนี่แม่ช่างนี้
หอมเอ็มแน่
แดงดูจับบังดูดีๆดู จับบังดูเลย
หอมเอ็มแน่หอมหอมหอมจุจุ
จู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 ไว้จูจูน้องไว้ จูจูเอ็มไหม จูจูกันดู จูกันดูลูก จูไว้
โอ้ย
น้องดูแพงแพงแพงไงแพงกันแพงกัน
โอ้โหยผู้บ่จุก็สมัคร
โอ้ย
กระเป๋านี่กะกระเป๋านี่ ฮะ เจ้ยกระเป๋ากับคนนี่ไปเก่ากัน ไว้ไว้ไว้
ส่งอยู่ไซ ส่งอยู่ไซส่งนะ ฮะส่งลูกเด้ บ่โดเอ้ยบ่น้ำแน่
เอาเอาเมียนเอาเมียน
เอาเมียนเอาไว้ไว้ ใช้ส่งลูกเด้ โอเฮ็ดอีจังนะ เอาใครเอาใครเอาสิเอาตัวใดก็เอา
อืม
ใครเอา
โอ้โห
โอ้ย ดีเอ้ย ดี ดี แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ โอ้แซ่บบ่ แซ่บแห้งบ่ อืมบ่ให้ไปกินน้ำเลย เหมือนจังหลังแก
อืม
ดี ดีดีลูก ดีเอ้ยโอ้โห เฮ็ดแต่แกล้งก็น้ำผักสวดลูกเลย คือไม่เฒ่าเนี่ยนะลูก คือแม่ป้าอันนั้นลูก หลักกิน อยากเฒ่ากินจนได้บอโดมันอยากว่าน้ำบอโดมัน บอโดเอ้ยเว้าน้ำแน่ มาบอโดเว้าน้ำแน่ไว้ บอโดไปใช้ถามดู เอาให้ดูให้บอโดดู ให้บอโดไว้ ให้บอโดไว้
ถ่ายคือเพิ่นเว้า
เออถ่ายปุ๊บก็ว้าวโลด ไปไว้ โอ้ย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  เอาบอโดว้าวน้ำไหมเอาบอ บอโดเอ้ยว่าสิ ขอดูขอดูดู ขอแน่
ขอแน่
เลาะ ไปหาของนั่น
โอ้ คิดว่าเขาสิเอาอัน เออคันบ่สั่นก็เอาแต่ว่าเขายังบ่ได้เฮ็ดแล้วเจ้าจะเอามาให้เขาก่อน
อืม โดยให้แม่ได้ไร
ส่งให้ ส่งให้แม่เฒ่าเป็ดแน่เด้อ หยัง ฮะ
คือเบาเป็นเด้อ
เมื่อบ่
ไล่เถ่ามือ
เอาเมื่อปะเด้อ
ไล่เถ่ามืออะไร
อ่ะ
โพดแล้วมาเอ่ย
เมื่อเมื่อบาดนี้เมื่อก่อน อุ้ยเมื่อก่อนเบิ่งเด้อบาดนี้เด้อ เออ ฮอดโมงเมื่อยได้ดิเอ้ย
ขอลูกขอ
ห้ามบ่อยู่แล้วบาดนี้
ขอแน่